สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเทคโนโลยี คลิปนี้มีชื่อว่า แสบต้องเสิร์ฟ เรื่องการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครับ นักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้บ้างครับ ใช่แล้วครับ เราเห็นอิ่ม ก้อย และโป้งอยู่ในภาพ แต่สงสัย เอ๊ะ ทำไมก้อยถึงปิดตาอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับก้อย นักเรียนอยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าก้อยเป็นอะไร ก่อนที่จะไปดูว่าก้อยเป็นอะไร ขอสำรวจความรู้ก่อนเรียนก่อนนะครับ สำรวจความรู้ก่อนเรียน หนึ่ง ถ้านักเรียนต้องการข้อมูลเกี่ยวกับอาการของโรคไข้หวัดใหญ่ จะหาได้จากแหล่งข้อมูลใด สอง นักเรียนจะเชื่อถือข้อมูลที่ค้นหาได้ทุกเรื่องหรือไม่ เพราะอะไร สาม ถ้ามีคนที่ไม่รู้จักมาสอบถาม หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองนักเรียนควรบอกหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนจะกดพักเพื่อทำกิจกรรม หรือกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยครับ ในวันสงกรานต์ เพื่อนๆต่างเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่เอ๊ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ ใช่แล้วครับ ก้อยกำลังนั่งทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆนะ ก้อยกำลังนั่งขยี้ตาอยู่นั่นเอง อะไรกันนะ ถึงทำให้ก้อยเป็นแบบนี้ โป่งรู้สึกเป็นห่วงก้อย เลยเดินเข้าไปถามก้อยว่าเป็นอะไร ก้อยบอกว่ารู้สึกแสบตาจังเลย อาจจะเกิดจากการโดนน้ำไม่สะอาด โป้งจึงชวนก้อยกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน โป้งรีบไปหา ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ แล้วเปิดโปรแกรมค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าตาแดง อิ่มรีบไปซื้อของตามที่โป้งสั่ง จากนั้นกลับมาพร้อมกับสิ่งของมากมาย เรามาดูกันสิว่า อิ่มซื้ออะไรมาบ้าง มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ปลาร้า เป็นส่วนประกอบของอะไรกันนะ เป็นส่วนประกอบของน้ำพริกตาแดง นั่นเอง ไม่ใช่ค่ะโป้ง นี่มันสูตรน้ำพริกตาแดง ไม่ใช่วิธีรักษาโรคตาแดง การค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เราควรระบุคำสำคัญ ที่ชัดเจน และเจาะจง จะทำให้ผลลัพธ์ตรงตามความต้องการของเรา ครูขอยกตัวอย่างนะครับ โป้งอาจจะต้องระบุคำสำคัญว่า โรคตาแดง หรือคนตาแดง หรืออาการตาแดง แบบนี้ดีไหมครับนักเรียน อ้าว ทำไมโป้งมาแลบลิ้นใส่ก้อยอย่างนั้นล่ะ อ๋อ โป้งไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง ในอินเทอร์เน็ตบอกว่า ต้องแลบลิ้นใส่คนที่ตาแดงนั่นเองครับ บนอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียน มีข้อมูลที่เชื่อถือได้และเชื่อถือไม่ได้ เราต้องรู้จักการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยต้องดูจากองค์ประกอบต่างๆ นักเรียนสงสัยไหมครับ ว่าเราต้องดูจากตรงไหนบ้าง จุดที่เราควรพิจารณานะครับ เช่น ยู อาร์ แอล ชื่อผู้เขียน วันที่เผยแพร่ข้อมูล หรือแหล่งที่มาของข้อมูล แต่ว่านักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่า ยู อาร์ แอล คืออะไร เดี๋ยวครูจะบอกให้นะครับ ยู อาร์ แอล หมายถึงที่อยู่ของเว็บเพจ ภาพ เสียง และไฟล์อื่นๆ บนอินเทอร์เน็ต ยู อาร์ แอล จะบอกถึงหน่วยงานที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับ เช่น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ดอท อี ดี ยู ก็คือหน่วยงานด้านการศึกษา ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ ดอท โอ อาร์ จี คือหน่วยงานที่ไม่หวังผลกำไร ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ ดอท ซี โอ เอ็ม หน่วยงานภาคเอกชนครับ เรามาประเมินความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นี้ดูนะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้างนะครับ ใช่แล้วนะครับ จุดแรกก็คือ ยู อาร์ แอล ซึ่ง ยู อาร์ แอล นี้ก็คือ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วนักเรียนจำได้ไหมครับว่า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นี่มาจากหน่วยไหน เก่งมากครับ ก็คือมาจากสถาบันการศึกษา หรือโรงเรียนมหาลัยที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนี่เองนะครับ ครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้มาจากมหาลัยมหิดลนั่นเองครับ มีอะไรอีกไหมครับนักเรียนที่ทำให้เว็บไซต์เนี้ยมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาอีก ถูกต้องแล้วครับ ยังมีชื่อผู้แต่ง รายละเอียดของผู้เขียน มีจุดสังเกตอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้เว็บไซต์เนี้ยน่าเชื่อถือ สังเกตได้ดีมากเลยนะครับนักเรียน นั่นไง วันที่เผยแพร่ นอกจากเราจะค้นพบข้อมูลจากโปรแกรมค้นหาแล้ว เรายังค้นหาด้วยเสียงด้วยก็ได้นะครับ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือบอกว่า ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ต้องไปปรึกษาแพทย์ ดังนั้น โป้งจึงกำลังค้นหาด้วยการใช้เสียง ให้บอกเส้นทางที่เดินทางไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด นั่นเองครับ ในที่สุดก้อยก็มาถึงโรงพยาบาล คุณหมอช่วยรักษาและให้ยาหยอดตา เพียงสัปดาห์เดียวก็หายครับ เห็นไหมครับนักเรียน ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ มาปรึกษาแพทย์จะปลอดภัยที่สุดนะครับ เกร็ดน่ารู้นะครับ การใช้โปรแกรมค้นหา นอกจากจะสามารถสืบค้นด้วยคำค้นในภาษาต่างๆแล้ว ยังสามารถสืบค้นด้วยรูปภาพหรือเสียงอีกด้วย ซึ่งผลลัพธ์ในการค้นหาอาจแตกต่างกันไปตามประวัติการใช้งานหรือตำแหน่งที่อยู่ของผู้ใช้แต่ละคนครับ
ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตในวันนี้ ครูคิดว่านักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ